คลิปสั้น ที่คุณดูคลิปแรกในวันเนี้ย มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคุณจำได้ไหม
ในปัจจุบันอะ คนที่ใช้โซเชียลส่วนใหญ่อะ ก็มักจะไถ TikTok ไถ ไอ จี Reel หรือว่า YouTube Short อะไรพวกนี้ แล้ว ปัญหาคืออะไร ต้องบอกกันว่า ปัญหามันก็แบ่งได้เป็นหลายข้อเลย คือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะ คือข้อดีอ่ะมันก็ เนื้อหากระชับ ทำให้เราเข้าใจคลิปนั้นได้แบบไวมาก แบบมันคือมันย่อมาจากข้อมูล หลายร้อยบรรทัด มันเอามา ใส่ไว้ในคลิปสั้นคลิปเดียวที่มีความยาวแค่หนึ่งนาทีอ่ะ นั่นแหละอันนี้คือข้อดีของมัน แต่ถ้าถามว่าข้อเสียมันคืออะไรอ่ะ โห มันไม่ใช่ข้อเสียโดยตรงหรอก แต่มันอาจจะเป็นข้อเสียแบบทางอ้อมมากกว่า อย่างเช่นแบบ มันทำให้เราสมาธิสั้น น่าจะเคยได้ยินกันอยู่ อ่า มันทำให้เราสมาธิสั้น ไหนจะเรื่องเอ่อ ความจำไม่ดีอีก ไหนจะ นะอย่างที่โบวิวพูดไปตอนต้นคลิป พูดว่าอะไรนะ
จำได้ไหมแบบ คลิปแรกที่ดูอ่ะ
คลิปแรกที่ดู
ของวันเนี้ย เป็นมึงมึงจำได้ไหม
จำไม่ได้
กูก็จำไม่ได้
เออ เนี่ยอันที่ที่มาพูดเนี่ยคือ พวกผมสองคนก็ก็จำไม่ได้อะคือมันเป็นปัญหาที่แบบ มันเป็นปัญหาที่แก้ยากอะ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่แบบว่า ไอ้เหี้ยกูควรจำคลิปแรกของวันไม่ใช่แบบนั้น ก็คือ สิ่งที่จะพูดก็คือ ทุกวันเนี้ย คนที่แบบอ้างว่า ดูคลิปรีวดูคลิปสั้นคลิปในไถใน นั่นแหละสื่อโซเชียล แล้วมาอ้างว่า ดูคลายเครียด ดูเพื่อความ แบบว่า บันเทิง สุดท้ายคลิปต่อไปอะสมมติ นั่งไถ TikTok เฮ้ยเจอคลิปเศร้า เราก็อิน สมองเรากินข้อมูลนั้นไปแล้ว ถ่ายคลิปต่อไป แม่งตลกดีแบบ อ่า เรื่องเมื่อกี้ก็ลืมไปละ ก็ไปตลกกับคลิปอีกอีกคลิปหนึ่ง มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย เนื้อหามันมันต่างกัน
อืม
สมองเรารับ
ก็ประมาณ แบบ
ข้อมูลที่ ข้อมูลขยะพูดตรงๆในการไถมือถือทุกวันทุกวัน
อืม มันก็แบบ ประมาณว่าแบบ อารมณ์แม่งเปลี่ยนไปแบบไวเกินอ่ะเนาะแบบ
อืม สมองเราก็ อ่า
มันรวน
ใช่
รวนเลยแหละ
แต่เราแค่เราไม่รู้ตัว
มัน บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะมัน มันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรโดยตรงขนาดนั้นแต่ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกไง มันส่งผลเสียทางอ้อมเว้ย มันทำให้ มันทำให้ความเอ่อ ความมีสมาธิในการจดจ่อทำงานหรืออะไรพวกเนี้ยมันลดลงแล้วแบบ เคยเคยเป็นปะอยู่ดีๆอ่ะ นั่ง นั่งอยู่ดีๆใช่ปะมันต้องถือโทรศัพท์แล้วก็ต้องกดเข้า TikTok อ่ะ แล้วก็ต้องแบบ เลื่อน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 โดยไม่มีเหตุผลอะไรเลยอะ อยู่ๆนั่งเฉยๆมันก็อยากทำอ่ะคือเราไม่สามารถยุคนี้เราไม่สามารถนั่งเฉยๆแบบไม่ทำอะไรเลยเกินห้านาทีได้อีกแล้วอ่ะ มัน มันเป็นอย่างนี้ไปแบบ โดยคนส่วนมากเลย เพราะว่าไอคลิปสั้นเนี่ยมันเข้ามาในชีวิตประจำเราแบบ มันมาเสิร์ฟถึงปลายนิ้วเราเลยอ่ะโอ้โห
แป๊บแป๊บอ่ะพูดต่อพูดต่อ
นมแพ้เหรอ
นมแพะ
ไม่เคยกินอ่ะ
กินกับ นี่ไง กับไก่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ นมมะพร้าว เหรอ
อ๋อ วันนี้ก็มีไข่สิบฟอง น้ำผึ้ง มะพร้าวมีสามลูกเฮ้ย มะพร้าวมีสามลูก แต่คนมีแค่สองคน ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันต้องแย่งชิง
ไปลองลองลอง
นั่นแหละก็ ปัญหาของคลิปสั้นอ่ะมันเยอะ คือต้องบอกก่อนว่า คลิปสั้นอ่ะมันเริ่ม อ่ะเราต้องย้อนไปก่อนคลิปสั้นอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เท่าที่ผมจำได้เลยนะอันนี้ไม่ได้ไปหางานวิจัยหรืออะไรอันนี้พูดในมุมมองตัวเองเลย เท่าที่จำได้อ่ะ มันเริ่มมาจาก TikTok ช่วง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด มั้ง มันมันผ่านมากี่ปีละ เจ็ดปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้า ก็ใกล้จะสองพันยี่สิบหกแล้วอ่ะก็เกือบจะแปดปีแล้วแหละ
ก็เติบอยู่อ่ะ
เออก็โอ้โหแป๊บเดียวจะสิบปีแล้ว
อืม
โห อืม รสชาติไม่เหมือนนมวัว นั่นแหละ
ใช้ได้
เดิมทีอ่ะมันมาจาก แรกๆเลยคือ TikTok แล้ว มันก็เป็นเทรนด์มันมี ในในเรื่องของเทรนด์ในเรื่องของอะไรคนเล่น TikTok เยอะมากช่วงนั้นแบบบูมมากอ่ะแล้วแบบ หลังๆมาใช่ไหมมันก็จะเริ่มมีแบบว่า ไอ จี Reel YouTube Short อะไรพวกนี้ใช่ป่ะล่ะ นั่นแหละหลายแพลตฟอร์มก็ทำตาม ไม่แน่ใจว่าเขาทำตาม TikTok หรือเปล่าแต่ว่ามันแบบ มันเป็นโมเดลนี้ไปหลายแพลตฟอร์มมากอะแล้วแล้วคนแม่งก็ยิ่งเสพไปเรื่อยๆยิ่งเสพยิ่งเสพอย่างตัวผมเนี่ยผมก็ อย่างตัวผมเนี่ยผมก็ ไม่ได้เข้า TikTok แล้วคือปกติอะเมื่อก่อนเล่น TikTok หนักแต่เดี๋ยวเนี้ย ไม่ได้เล่นแล้วเว้ยเพราะว่ามันไม่รู้ดิ เนื้อหามัน มันไม่มันมันไม่เหมือนกันนะมันไม่ค่อยเหมือนกัน TikTok มันก็จะเป็น feel แบบว่า feel แบบ ตลกตลกมีฮามี มีการเล่นแบบว่า ตามกระแสหรืออะไรแบบเยอะมากไหนจะมีสัมภาษณ์ไหนจะมีอะไรแต่ไอที่ผมเล่นอ่ะ ไอ จี Reel อ่ะไอ ไอ จี คลิปสั้นอ่ะมันก็จะมีแบบมีมของต่างประเทศมีพวกแบบว่าที่มันจะแบบเป็นภาพนิ่งๆใช่ป่ะแล้วก็มีข้อความขึ้นมาเป็นให้ให้เรารู้สึกตามอ่ะนึกออกป่ะ
อืม
แบบ อะไรประมาณนั้นอ่ะเออ แล้วมันก็จะมีคลิปของสื่อต่างประเทศเยอะ TikTok ก็จะ feel แบบคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้จะบอกให้เลิกเล่นนะครับ แต่เราสามารถ เลือกเสพสื่อได้ครับ เพราะว่าสื่อที่มันไม่มีประโยชน์มันทำให้สมองของเรา รับแต่ข้อมูลขยะขยะ
อืม เนี่ย
เป็นภัยใกล้ตัวมากเลยนะครับ ไม่ใช่ภัยที่แบบดูไกลตัวเลย
อันนี้ของมึงนี่ของกู ตัดครึ่งแล้ว
แต่กูหั่นอันนี้ อ่างั้นอันนี้ของกูก็ได้
โอเค เฮ้ยขอนี้
เฮ้ย ไม่ทันแล้ว
โอ้กินหมดหรือเปล่าเหอะ
หมด
นั่นแหละ ปัญหามัน ก็ประมาณนี้แหละมันอาจจะมีมากกว่านี้อีก สมาธิสั้นโอ้โห ไอ
อันนี้ ภัยใกล้ตัวมากๆ
ไอสมาธิสั้นเนี่ย ผมว่ามันอันตรายนะเว้ย มัน มันทำให้ความ productive ในการทำงานของเรามันลดลง สมมุติคุณกำลังเอ่อ สมมุติว่าคุณกำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างอยู่อะ แบบ สมมุติว่า ตั้งใจเอ่อ ทำงานส่งครู ตั้งใจ จะอ่านหนังสือใช่ไหมตั้งใจจะอ่านหนังสือ
อ่า อ่านหนังสือ
<laughs> แล้วทีนี้ อ่ะหนังสือพร้อมแล้ว ข้างๆมีโคมไฟอันนึง และข้างๆมันก็ต้องมีโทรศัพท์ จะอ้างว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมีคนทักมาเอาวางไว้ข้างๆดีกว่า อ่านได้ไม่ถึงครึ่งหน้า
อืม อันเนี้ย อีกอย่างหนึ่งเลยคือที่ทำให้คนติดโทรศัพท์ ก็คือ รอคนทักมา
อืม
แล้วเรากลัวเราไม่ได้อ่าน
อืมอืม
อีกปัจจัยหนึ่งเลย
นั่นแหละ
เชื่อเถอะแบบว่า พอเราไปอ่านข้อความนั้นแล้วอ่ะ หรือไม่ได้อ่านก็ตามอ่ะถึงเราจับโทรศัพท์เปิดขึ้นมา เราจะไม่วางทันที เราจะไปเข้าแอปอื่นต่อ เพื่อถ่ายคลิปรีว
อืม
คลิป
อืม
คลิปสั้นคลิปอะไร ไร้สาระ
อืมนั่นแหละพอโทรศัพท์คุณวางอยู่ข้างข้างๆใช่ปะ คุณอ่านหนังสือได้ไม่ถึงครึ่งหน้าหรอก มันต้องเล่นอ่ะเหมือนที่เหมือนที่โบวิวบอกอ่ะ มันต้องเล่นอ่ะ แบบอ่านหนังสือตั้งใจจะอ่าน คืนนี้สิบหน้า อ่านได้ยังไม่ถึงหน้าสองหน้า หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิป ประมาณ เพอโอ้โหรู้สึกตัวอีกทีสิบนาทีผ่านไปแล้วอะหรืออาจจะเกือบครึ่งชั่วโมงถ้ามันเพลินมากอะ
อืม
โอ้โหแล้วสื่อที่เห็นคือแบบ เป็นร้อยอารมณ์อะดราม่า
ไหนจะข่าวอีก
เนี่ย
ข่าวบางเรื่องอ่ะ ที่มันไม่เกี่ยวกับเราอ่ะ ไม่ควรไปดู อ่ะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลย
อืม
คลิป อ่ะสมมติข่าวนำเสนอคลิปแมว ตอนเคยเห็นไหม นำเสนอข่าวเสร็จ อ่าแล้วเราก็ตัดมาดู แมวตัวนี้นะครับหมาตัวนี้นะครับช้างตัวนี้นะครับ สำหรับผม มัน ผมไปหาดูอย่างอื่นดีกว่า เพื่อมันมีประโยชน์กว่านี้
ถ้าถามว่าช่วงเนี้ย อ่ะถ้าถ้าไม่ได้เข้าคลิปสั้นอะ จะชอบทำอะไรเวลาแบบจับโทรศัพท์นะ
บางคนเล่นเกม
อ่ามีเล่นเกม มีฟังเพลง
อ่า
มีเอ่อส่วนน้อยอ่ะมันจะดู YouTube
ใช่
มันมันก็มีคนดูนะแต่ YouTube สมัยเนี้ย มันก็มีคลิปสั้นอยู่ดีอ่ะยังไงมันก็ต้องไปลงที่คลิปสั้นอ่ะ YouTube ส่วนมากนะ ผมเชื่อเลยฟังคนฟังเพลงมากกว่าดูคลิปยาวอีก แค่เปิดเข้าไปฟังเพลง ถ้าเป็นพวกรุ่นผู้ใหญ่รุ่น พ่อแม่เราอ่ะเขาก็เริ่มติด คลิปคลิปสั้นในเฟซเออคลิปสั้นในเฟซก็มี
อืม
โอ้โห
หนังสั้น
มันเป็นเป็นทุกแพลตฟอร์มอ่ะ
ซีรีส์ ซีรีส์แนวตั้งนะฮะผมเห็นคนพูดถึงเยอะมาก ซีรีส์แนวตั้งซีรีส์จีน อันนี้คนดูเพลินมากเพราะว่า เขาทำสื่อมาได้ผมยอมรับเลยน่าสนใจมาก ทำให้คนแบบอยากดูต่ออ่ะ
อืม มันก็จะมีคนที่เขาออกมาสอนแบบ marketing พวกอะไรพวกนี้ว่าแบบ เอ้ยตัดคลิปยังไงให้คนดูเราในสามวิแรกเฮ้ย ทำยังไงให้คนดูคลิปเราตั้งแต่แรกจนจบ พวกแบบสอนคลิปสั้นโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย แบบ มีกูรูหลายคน มาสอนทำคลิปสั้นแบบเยอะมากอ่ะโอ้โหแล้วมันยิ่งเป็นการสนับสนุนให้คลิปสั้นมันเยอะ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 อ่ะ มันมันล้นมันล้นไปหมดแล้ว มันแก้ยากเว้ย
เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ที่สื่อที่เขาผลิตออกมาแต่เราควร มาแก้ที่ตัวเราเอง ว่าเราควร ดูมันจริงๆหรือเปล่า
อืม
ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดหรอก
ไก่อร่อยมากเลยอ่ะ
ลองกินกับโยเกิร์ตดิ
อืม
ยังปอกไข่ไม่ได้เลย
อ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่อ สวน ในหมู่บ้าน ก็ แบบ
เอ้ยแต่ว่าการเสพการออกมาเสพบรรยากาศข้างนอกก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราแบบไม่ต้องแบบ
เนี่ย
อยู่แต่ในบ้านเราคิด คิดแต่เรื่องเดิมๆวนไปวนมา เราเห็นอะไรข้างนอกเราก็
อืม อืม
นั่นแหละ ออกมาเสพบรรยากาศข้างนอกบ้างก็ดี
เนี่ยก็ออกมาดูท้องฟ้าดูนกชมต้นไม้อะไรหาอะไรทำแบบ อาจจะมาคุณอาจจะมานั่งฟังเพลงก็ได้หรือว่า มา ทำอย่างอื่นมาเดินเล่นมาอะไรก็ตาม
ล้างมือปะวะ
มันดีกว่าอยู่ในห้องเพราะ ถ้าคุณอยู่บ้านอยู่ในห้องใช่ไหม คุณเนี่ยแบบมันไม่มีอะไรทำไง มันก็ต้องหาอะไรทำ ไม่ อ่าไม่ดูคลิปสั้นก็อาจจะดูหนังก็ได้แต่ผมเชื่อว่าคุณใช้ชั่วโมง ไปกับคลิปสั้นเยอะกว่าดูหนัง แค่บางคนนะอาจจะเป็นบางคนก็ได้ แต่บางคนก็เสียเวลาดูหนังไปเยอะ แต่มันก็ มันก็ควรออกมาข้างนอกบ้างเว้ย
อีกอย่างหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่อง comfort zone
อืม
อันนี้ไว้พูดคลิปต่อไป
เฮ้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปต่อไปหรือเปล่าขอดูก่อนขอดูก่อนเอาเอาเป็นว่า คลิปคลิปข้างหน้าข้างหน้าถ้ามีโอกาส เราจะมาพูดถึงมัน
อืม แบบ ขยายความ ตรงนี้ ยังเคี้ยวไม่เสร็จเลย
ฮะ
ยังเคี้ยวไม่เสร็จเลย
เอาเหรอ
พูดเดี๋ยวพูด
อ่าใจเย็นใจเย็น ผมรู้ว่าคุณ อยากจะสื่อมันออกไปให้คนเข้าใจ
แค่แต่แบบ
แล้ว ปัญหาเราพูดถึงมันแล้ว เรามาพูดถึง แนวทางแก้ปัญหาในมุมมองของ ในมุมมองของผมดีกว่า
อืม
สำหรับผมอะ
อือฮึ
มันควร แก้ด้วยวิธีแบบอย่างที่บอกไปตอนแรกแหละ ออกมาหากิจกรรมอะไรทำก็ได้ อาจจะไปซาวน่าก็ได้โอ้โหซาวน่ามันก็ไม่ได้แพงนะ
อ่ะ แล้วแต่พื้นที่
ไปเตะบอล เออแล้วแต่พื้นที่เลยอ่ะถ้าถ้าเอาถ้าเอาองค์รวมเลย ถ้าเอาองค์รวมเลยถ้าไม่ให้กู ถ้าคำคำถามคือไม่ให้กูดูคลิปสั้นอยู่ที่บ้านแล้วจะให้กูทำอะไร
ออกมาเดินเล่น
หาอะไรทำที่มันมันทำให้ ตัวเราเองอะ ไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งนี้หรอไม่ใช้เวลาไปกับสิ่งนี้มากเกินไป ไอ้คลิปสั้นมันก็ดีนะเว้ยแต่ คุณจะควบคุมตัวเองให้มันแบบ ยังไงอะไม่โดนคลิปสั้นดูดหน้าได้ยังไงอะ
อืมควบคุมการ ใช้สื่อ การรับชมสื่อ ยังไง
จริงๆถ้าถ้าตั้งนาฬิกาปลุก แล้วแล้วอันนี้ได้มันก็ดีนะมันก็เป็นวิธีที่ดีแบบ เปิดการแจ้งเตือนนาฬิกาปลุกไว้ให้มันเด้งขึ้นมาเวลาที่เราแบบเออใช้เวลากับสิ่งนี้มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็โอเค แต่มันก็ คงไม่มีใครมาตั้งนาฬิกาปลุกอย่างผมเองก็ เพิ่งจะนึกได้เนี่ยไอ้วิธีนั่นแหละ
อืม
แต่ผม ผมจะชอบตั้งนาฬิกาปลุกอย่างหนึ่งไว้คือแบบเวลาทำงานทำอะไรเสร็จใช่ปะมันก็จะเด้งขึ้นมาเฮ้ยเวลานี้เราต้องไปยิมนะ อ่าเนี่ยไปยิมนะอันนี้คือออกจากคลิปสั้นได้ละ เวลานี้เราต้อง ไปตัดคลิป เวลานี้เราต้องไปเอ่อ ไปสถานที่ข้างนอกไปนู่นนี่นั่นไปงานที่เรา ต้องไปจัดการให้มันเสร็จ
ยังไม่แกะเลยอันนี้
อะไรประมาณเนี้ย อะไรอะ ซอสเหรอ
เออแกะใส่อะไร
ซอสไม่ค่อยเรียวฟู้ดเลยอะ
ต้องเอามาไหม
มันติดมาด้วย ซื้อมาแล้วมันก็ติดมาด้วย
ไม่เราจะใส่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอันนี้ก็อร่อยแล้วแค่นี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย
ใส่อะไรดีวะ
มึงคิดว่า มึงคิดว่า พ่อกับแม่รุ่นพ่อแม่เราอะเขา เขาติดคลิปสั้นกันแบบส่วนมากเลยไหม
อุ้ยกูเห็นนะ ส่วนมาก กลัวให้แม่เห็นคลิปนี้ว่ะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ก็ จะบอกว่า เออก็เห็นแม่ เล่น มือถือ
อืม
เวลาแบบว่าลงมาจากห้องอะไรเงี้ยก็จะเห็นแม่เล่นมือถือ ก็ น่าจะเป็นเวลาพักของเขาแหละแต่ว่า เขาก็ เขาก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า
อ่ะ
เวลาทำงานบ้านหรือ เวลาทำอะไรเสร็จอะ เขาก็จะมานั่งถ่ายคลิป มันก็จะเกิดคำถามอีกว่า เออถ้าไม่ทำงานเสร็จแล้ว แล้วมาไม่เล่นโทรศัพท์อะ จะให้ทำอะไร
อ๋อ
อ่า มันจะเกิดคำถามแบบนี้
แล้วแล้วเราเราตอบไปว่าอะไรถ้าถ้าสมมติเขาถามจริงอ่ะสมมติแม่ถามอยู่นะ
สมมุติแม่ถามอยู่
จะให้แม่ทำอะไรอ่ะถ้าจะไม่ให้เล่นคลิปถ้าจะไม่ให้แบบไถ
เฮ้ยแต่ช่วงนี้ก็เห็นแม่ไปออกกำลังกายนะ
อ๋อ
จริง
เออจริงๆไอไอการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นการหนีออกจากคลิปสั้นอย่างหนึ่งเลยนะ
ๆใช่ เห็นแม่ออกกำลังกาย ล่าสุดเห็นแม่ถ่ายลงสตอรี่
ยิ้มร้อยหน่อย
เห็นแม่ถ่ายลง story แบบไปวิ่งอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาหลอดละสดเลย อื้อหือ
ก็ ดูแม่ผมเป็นตัวอย่างได้นะครับ
เอาเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเรา เราสามารถหลีกเลี่ยงการใช้มือถือได้
ใช่
ก็คือการแบบ ไปหากิจกรรมทำไปออกกำลังกายที่ยิมก็ได้หรือ ใครไม่ได้เติม member ยิมไว้อะก็ bodyweight อยู่บ้านก็ได้
ถ้าเป็น
ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราก็ไป อาจจะไปแบบทำกิจกรรมอย่างอื่นอะอ่ะเดี๋ยวคนก็จะบอกอีก ไปทำกิจกรรมมันก็เสียตังค์ กิจกรรมฟรีมีโคตรเยอะเอาจริงปะ แบบ ถ้าถ้าถ้าคุณอยู่ในพัทยาหรืออยู่ใกล้ทะเลอะไรอย่างเงี้ย สมมติตื่นเช้ามาตีห้าใช่ปะ ไม่ต้องจับโทรศัพท์เลยนะอย่าอาคุณคุณอาจผม ผมบอกเลยคุณอาจจะดูแชทการแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ดูเวลาได้เว้ยแต่ ไม่ต้องเข้าไปดูคลิปสั้นหรืออะไรไม่ต้องดูเช็คสื่อแบบอะไรมากขนาดนั้นแค่ดูพอๆแบบ ให้มันเห็นก็พอแบบไอ้พวกข้อความที่มันเด้งขึ้นมาเผื่อมันมีงานสำคัญไง
เราไม่จำเป็นต้องไปกลัวพลาดอะไรขนาดนั้นน่ะ
แบบ อืมแล้วทีนี้ ไปทะเลเว้ย ไปวิ่ง รับ วิตามินตอนเช้าอ่ะรับวิตามินตอนเช้าแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีแบบไม่ไม่ต้องใช้โดปามีนจากคลิปสั้นเพราะเวลาดูคลิปสั้นอะ โดปามีนของเราอะ มันจะมีความแบบ อ่ะเราจะเกิดความพึงพอใจในการดูเว้ย แบบเฮ้ยคลิปนี้เฮ้ยหมาน่ารัก เฮ้ยคลิปนี้
อุ๊ย
แบบ เฮ้ยคนนี้ตลกเฮ้ย รู้สึกขำไปกับคลิปมันทำให้เรามีความสุขแล้วเราก็ ดูคลิปไปเรื่อยๆมีความสุขดูคลิปมีความสุขดูคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณก็จะออกจากมันไม่ได้เว้ย นี่แหละมันมันเหมือนเป็นกับดักที่อัลกอริทึมมันสร้างมาแบบให้เราใช้เวลากับ พวกนั้นให้มากที่สุดอะ มันมันถูกออกแบบมาอย่างนั้นเว้ยเพื่อที่จะแบบอะไร อ่ะถ้าพูดถ้าพูดถึงในมุมธุรกิจนะ ทำไมเขาต้องทำให้ คนอะติดคลิปเขาพวกนั้นมากขนาดนั้น ผมก็ตอบว่าแบบ คืออย่างนี้ ในไม่ว่าจะ ไอ จี หรือ YouTube อะไรพวกเนี้ยมันจะมีโฆษณาของเขาเว้ย สมมติมีแบรนด์หนึ่งมาจ่ายค่าโฆษณา เพื่อที่จะให้คนที่มาดู ในแพลตฟอร์มนั้นน่ะเห็นโฆษณาบ่อยๆยิ่งคุณดูคลิปสั้นคุณเคยเห็นป่ะล่ะ TikTok อะไรพวกเนี้ยมันก็มี โฆษณามีโฆษณามีโฆษณาอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยแบบ YouTube ก็มีโอ้โหมีมันมีหมดทุกแพลตฟอร์มอ่ะเขาทำเพื่อ ให้คนอ่ะดูโฆษณาของเขาเว้ย นั่นแหละมันคือ จุดประสงค์ในการ สร้าง สิ่งนี้ ให้คนดูแบบ ใช้เวลากับคลิป กับอะไรของเขา มีอะไรอยากจะ ฝากไหมแบบ คำแนะนำอะไร สำหรับ คนที่ ยังไงอะ สำหรับคนที่เออ คนในบ้านหรือคนรอบตัวก็เออก็ดูคลิปสั้นหรืออะไรแบบอ่ะ ลอง ลองให้คำแนะนำหน่อยไหม
แต่ขอบอกก่อนว่า มื้อเนี้ย อร่อย เฮ้ยอย่าพึ่งดิ มัน เคยเห็นไอ้นั่นปะ
อะไร
ยอมรับว่าผมก็เคยแบบเป็นคนไอ้นี่ ติดโทรศัพท์ เห็นมีมีมหนึ่ง
อืมอืม
เป็นคนขุดเพชรอะ
อ๋อ
แบบจะมีคนขุดเพชรแล้วข้างหน้าเป็นเพชรแล้วอีกคนนึงก็แบบ ยังไงอะ หันหลังหนีเพราะว่าคิดว่าเออขุดต่อไปน่าจะไม่เจอเพชรละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออมันเป็นแบบนั้นแหละ
อันนี้คือ
อืมที่ออกมาพูดเพราะว่าผมก็เคยเป็นแบบนั้น
ไม่ใช่ผมไม่ใช่มัน ทุกคน ผมเองก็หนักมีช่วงนึงหนักหนักเลย แบบอันนี้คือมาพูดในมุมมองแบบ ไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่คนที่ตื่นรู้หรืออะไรขนาดนั้นแบบ เออเลิกมันได้แล้วอะไรมันได้แล้ว เบาลงผมก็เบาลงแล้วเว้ยแต่ว่า แบบมันก็ยังดูมันก็ยังอะไรอยู่ถูกป่ะล่ะแต่มาพูดในมุมมองว่าแบบ เออเราเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าว่า
อืม
ไอสิ่งเนี้ยมัน มันกำลังทำร้ายชีวิตเราทางอ้อมเว้ย คุณเสพสื่อ คุณเลือกได้เว้ย สื่อของคุณอะ มัน มันไม่ผิดที่คุณจะดูเว้ย แต่คุณก็ควรจะ แบ่งเวลาให้คุณได้ไปใช้ชีวิตบ้างเว้ย ไม่ใช่มาจดจ่อแต่หน้าจอเห็นไหม กินข้าวครอบครัว
อืม
มือข้างหนึ่งถือ ช้อน
มันทำให้
มือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ โอ้โห
มันทำให้ระยะห่างของครอบครัวของเราอ่ะ มัน เริ่มออกห่างขึ้น
อืม นี่แหละ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้แหละ คลิปสั้น